สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาโชว์ให้ดูนะครับ ความน่าเกลียดของคนนะครับ แบบทำโปรมั้งครับ น่าจะเป็นโปรหรืออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ให้แพ้ทีเดียว 2-0 นะครับ พอสู้ไม่ได้ก็คือแบบ ทำโปรอะครับ ให้แพ้ทีเดียว 2-0 เลยนะครับ ก็คือตอนนี้นะครับ ผมจะเล่น skill กระบองปีศาจข้างนะครับ เขาจะเล่น skill ฝ่ามือดวงใจพุทธนะครับ คือมันน่าเกลียดเกินทำแบบ ให้แพ้ 2-0 นะครับ ทั้งที่แบบตัวเองสู้ไม่ได้ครับ ถ้าแบบสู้ไม่ได้แล้วบอกว่าเออ กูสู้ไม่ได้ยอมให้กูหน่อย เดี๋ยวผมกดแพ้ให้ก็ได้ครับ เฮ้ยมันน่าเกลียดเกินครับ มัน ไม่มีน้ำใจนักกีฬาครับ เดี๋ยวดูนะครับ ตอนนี้ยังสูสีอยู่นะครับ เขาเริ่มจะสู้ไม่ได้แล้ว เขาเริ่มจะเกมตามแล้วนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวเขาจะใช้วิชาพุ่งนะครับ แล้วก็ผมอาจจะใช้วิชากระโดดตามปกติครับ แล้วก็คือผมอะออกนอกสนาม แล้วก็คือผมแพ้ไปเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวใกล้ถึงแล้วครับ ตอนนี้ผมตึงล่างนะฮะ เดี๋ยวเขาจะพุ่งแล้วนะครับ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเขาจะพุ่งแล้วผมจะทุ่มนะครับ แล้วผมก็คือแพ้ไปเลยครับ คือเขาจงใจใช้บั๊กหรือว่าใช้โปรอะไรทุกอย่างครับ เพื่อนๆรบกวนให้ความเป็นธรรมผมด้วยนะครับ คือน่าเกลียดเกิน แทนที่จะ 1-0 มึงทำ 2-0 ไปเลยอะ ขอบคุณมากครับ